ยินดีตอนรับจุช่องของคนพี่นั้น,นะคะก็วันนี้มาเริ่มไม่เซตบวกอื่นเหมือนเดิมนะคะมาในหัวข้อที่เรื่อว่าความคิดคุณรู้ไหมว่าความคิดของคนเรามันมีพลังมากเลยมันสามารถขับเคลื่อนชีวิตของคุณให้มีผลลัพธ์ได้ตามสิ่งที่คุณคิดได้จริงๆนะคะวันนี้คุณคิดอะไรอยู่มันส่งผลต่อการกระทํา แล้วการกระทํานั้นก็จะส่งผลต่อนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะดังนั้นควรจะรักษาความคิดที่ดีๆไว้ไม่เซฟตบุกเบลไว้กับตัวเองอยา่างสม่ำเสมอนะคะวันนี้คุณเสริมสร้างอุปนิสัยที่จะให้ความคิดของเรามีความคิดวกมีความคิดที่ดีเสริมสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ออกมามีผลลัพธ์ เชิงบวกกันหรอยงคะวันนี้ค้นก็เป็นกำลังใจเลยนะเพราะว่าเราวันนี้เราบุ้งบวกว่าเราทําทุกสิ่งทุกอย่างเราอยากให้เกิดในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเราแต่บางครั้งมันก็หลงลืมไปคิดในแง่ลบะนะคะดังนั้นวันนี้ให้เราฝึกที่จะคิดในเชิงบวกมันเป็นต้องมันเป็นการที่ต้องฝึกฝนเลยนะเพราะว่าสังเกตไหมคนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาคิดลบจะเร็วมากเลยนะคะอะไรมาลบเนี่ยเรารับได้เร็วเียวเนาะแต่พอเวลาลคิด์บอรดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้านะดังนั้นวันนี้เวลาเรามีอะไรมากระทะความคิดเราเราควรจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นด้วยเชิงบวกนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นการขัดแย้งอารมณ์ความรู้สึกแต่นั่นก็คือเป็นการจุดหอมจริงๆนะคะอย่างเช่นวันนี้คุณขับรถอยู่โดนรถปาดหน้าอารมณ์มาแล้วเนาะจริงไหม อยากเปิดตัวออกไปหาเรื่องเลยแต่วันนี้ถ้าความคิดคุณเป็นเชิงบวกคุณจะรู้จักระมัดระวังความคิดแล้วก็ให้อภัยได้เพราะว่าเวลาเราทําอะไรที่เกิดจากอารมณ์นะมันจะส่งผลงต่อชีวิตเราเช่นกันนะคะดังนั้นวันนี้ควบคุมความคิดระมัดระวังพฤติกรรมแล้วก็มันจะส่งผลงต่อชีวิตแน่นอนดังนั้นคิดบวกทําบวก ส่งผลให้ชีวิตเรามีการกระทําที่เป็นบวกแน่นอนค่ะก็เป็นกําลังใจให้ทุกคนเลยนะคะเสริมสร้างพัฒนาความคิดเราในเชิงบวกแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจแน่นอนแต่ต้องฝึกฝนนะคะมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอย่างง่ายๆแน่นอนนะคะวันนี้ก็เป็นกําลังใจใทุกคนเลยนะคะเราเจอกันปีนปนหน้านะคะมีอะไรด,ดีๆจะมาแบ่งปันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ